คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะเลยนะบอกเลยว่าวันนี้โปรถ้าไม่สั่งถ้าไม่ซื้อตายไปเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราเตรียมมือถือไว้แล้วขอต้อนรับน้องทรายมาดามฟินค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องทรายจ๋า
โปรวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือไม่
สั่นเลยพวกเราเห็นน่ะ
เออไม่ซื้อไม่ได้อ่ะโอ้โห
อืม
สั่น
ทรายทรายคิดตอนนี้คือสวยมากข้างหน้าคืออะไรเล่าให้ฟัง
ค่ะใช่
นี่น้องทราย
หน่อยมันมายังไง
เป็นเป็นเป็นลิปสติกค่ะใจเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันเป็นมงคลอยู่แล้วค่ะ
อ่าอ่าฮะ
อืม
มีทั้งหมดแปดแท่งแปดสีค่ะซึ่งแปดเลขแปดก็คือเลขมงคลของจีนเหมือน
เลขแปดก็เลขมงคล
อ่
กันแล้ว
อ่
า
ก็แต่ละลายเนี่ยค่ะก็คือเป็นสัตว์มงคลของจีนหมดเลยค่ะ
า
ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นมังกรเป็นปลาเป็นหงส์
รวมรวมอยู่ในกล่องนั้นทั้งหมดใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ค่ะผู้ชมยังไม่ต้องงงนะคะวันนี้เราไม่ได้มาขายลิปสติกนะ
อ๋อ
ไม่ขายนะบอกก่อนไม่
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ขายค่ะลิปสติกไม่ได้ขาย
ด้วย
อันนี้คือ
แต่แค่อยากโชว์
อันนี้คือพิเศษมากๆเลยคือ
อุ้ยสี
ด้านข้างค่ะเป็นเป็นลายมังกรหมดเลยค่ะพี่หนูแหม่ม
ตัวแท่งลิปสติกอะ
โอ
เฮ้ย้ทำไมละเอียด
ย detail
ใช้
detail อ่ะ
ใช้เวลาในการทำอันเนี้ย่เกือบเจ็ดเดือนค่ะกว่าจะออกมาเป็นอันนี้ค่ะ
คุณแม
สวย
เป็นสีโทนแดงโทนืส้มทั้งหมดเลย
อ ม
อยากได้เลยอะธรรมดาไม่ใช่มาดาม
ค่ะ
เอ
ฟิน
อใช่
แล้ววันนี้ลิปสติกที่เราพูดอันนี้ไม่ขายนะ
คือ
ไม่
ใช่ค่ะ
คะเพราะว่า
ขาย
เอามาแจกค่ะเอามาแถมค่ะ
เฮ้ ย โอ้โห
เอามาแถมค่ะ วันนี้ที่เราที่เราอัดกันไว้เนี่ยค่ะคือมันต้อง on ในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดค่ะซึ่งใส่ก็ดีใจมากเพราะว่าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยคือปกติมันจะมี flash sale อยู่แล้วซึ่งทุกคนรอที่จะพร้อมพร้อมที่จะเสียเงินอยู่แล้วค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็รีบปล่อยในเดือนกรกฎาคมเพราะว่าเผื่อเอาเป็นของขวัญให้คุณแม่ด้วยในเดือนสิงหา
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มีในรายการผู้หญิงทำมาหากินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฟังให้
อืม
รายการแรกเลยค่ะ
ดีๆรายการแรกเป็นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดบอกโปรมา
ค่ะโปรโมชั่นวันนี้นะคะจากน้ำหอม
ทุกคนรอฟังอยู่
Madame fin นะคะก็วันนี้ปกติน้ำหอม
ค่ะ
Madame fin หนึ่งขวดเนี่ยราคาเกือบ สองพัน บาทแต่วันนี้ลูกค้านะคะสามขวดตรงนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้น้ำหอม Madame fin รุ่นคลาสสิกไปทั้งหมดสามขวดและพิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับห้าร้อยท่านแรกเท่านั้นใส่แถมเซตลิปอันนี้ให้อีกหนึ่งเซตค่ะแค่เซตลิปอันนี้คือราคามูลค่าเนี่ยเกือบ
อืม โอ้โห
สองพัน บาทแล้วหาไม่ได้ด้วยนะคะ
อือหือ
อืม
ใครที่รับโปรโมชั่นนี้นะคะ add ไลน์ไปที่ แอดฟินหนึ่งหกนะคะหรือว่าโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ได้เลยค่ะ
ลิปสติกเนี่ยนะใช้หมด
อยากได้อยากได้
ก็ไม่กล้าทิ้ง อยากจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยเพราะมันสวยมาก
สวยจริงๆสวยจริง
คุณผู้ชมต้อง
โอ้โห
ใช่ค่ะ
มีนะวันนี้ให้กี่ชุดใส่ให้กี่ชุด
ต้องมีอ่ะ
ห้าร้อยชุดค่ะพี่หนูแหม่ม
ให้แค่ห้าร้อยชุด
ห้าร้อยชุดค่ะ add ไลน์ไปที่นะคะ แอดฟินหนึ่งหกนะคะหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ
ต้องบอกนะคะแป๊บเดียวนะคะต้องรีบเลยนะ
อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการสมนาคุณสำหรับลูกค้ามาดามฟิน
ใช่เพราะไซคิดว่าคือเรื่องกลิ่น ก็สำคัญสำหรับผู้หญิงใช่ไหม
จ้ะ
อ่าฮะ
คะ เป็นเสน่ห์ได้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ที่ผู้หญิงต้องแบบดูแลก็คือริมฝีปาก เพราะว่าบางทีเนี่ย
ใช่
การเจรจางานการติดต่องานก็อยู่ที่นี่หมดเลยใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงใส่แมสแต่อย่าลืมนะคะว่าคุณอยู่บ้านไลฟ์ขายของ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องแต่งตัวนะ
คุณรีวิว
ใช่ค่ะ
อ่
ของ
ใช่จะ
า
คือคุณไม่ได้ใส่แมส
มาโซมได้ไง
ใช่
อยู่บ้านอยู่แล้ว ใช่ป่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องทาปากนิดนึงหนูแบบนี้นะจะไลฟ์จะรีวิวอะไรก็ตาม ขอทาปากไว้ก่อน
ค่ะ
นะ
ใช่แล้วมาไล่แล้วนั่งปากเขียวไม่ได้แม่
เพราะฉะนั้น
เออ
ใช่ค่ะ
ฟังให้ดีๆ คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เรามาดูกันค่ะวันนี้โปรมีอะไร
ค่ะ
ได้
บ้าง
ค่ะ น้ำหอม Madame fin นะคะ รุ่นคลาสสิกทั้งหมด สาม ขวดนะคะ สามกลิ่นเลยนะคะ
อืม
แล้วซึ่ง สาม กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ขายดีของ Madame fin แล้วก็ใช้ได้ทุกวาระโอกาสเลยค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็ลิปสติกอีก หนึ่ง เซต หนึ่ง เซตนะคะ มีทั้งหมด แปด แท่งลูกค้าได้ไปตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ รวมเป็นทั้งหมด
อืม
สี่ ชิ้นนะคะ มูลค่าตรงนี้นะคะ ทั้งหมด หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้ลูกค้านะคะ
ค่ะ
จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะพิเศษนะคะ ในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นนะคะ โทรนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ หรือ add ไลน์ที่ แอดฟิน หนึ่งหก ได้เลยค่ะ
นี
นี่่ห้าร้อยสายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ตักอยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อในรายการตอนนี้และเดี๋ยวนี้ด้วย
อ่าฮะ
อย่าไปซื้อข้างนอกนะ
ค่ะ
ซื้อในรายการนะได้ของแท้
เห็นบอกมีของปลอมเหรอทราย
ใช่ค่ะ
แน่นอน
โอ
ใช่ค่ะ
ของปลอม้เยอะไหมซายยังยังยังปลอมอยู่ไหมอ่ะ
นะคะ ยังมีเหรอ
เยอะค่ะซื้อในรายการจะจะจะปลอดภัยที่สุด
กำลังเป็นห่วงนะเออ
เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ จริง ๆแล้วลูกค้าที่ใช้ของปลอมแล้วแพ้อะเยอะเยอะมากค่ะพี่หนุ่มแหม่มจริงๆใช่
ด้วย มีไหมมีไหม แล้วก็มาบอกเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงเลยค่ะ บางทีแบบผิวผิวพรรณเราหรือว่าตัวเรารักษายาก
ใช
ใช่ช่วงนี้ด้วยค่ะ
่
อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ขายแพงอะไรเลยนะแถมมี
ใช่
ก็นั่นน่ะดิ
โปรงมีโปรซื้อเซตหนึ่งใช้ได้ตั้งสามกลิ่นแถมยังไม่พออีกนะยังมีของเป็นโปรให้แต่ละครั้งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่วันนี้โปรอันเนี้ยเซ็ตเนี่ยสามขวดเนี้ยอันนี้เป็นกลิ่นที่ขายดีและหอมมากๆเลยนะที่น้องทราย
มีกลิ่นอะไรบ้างคะพี่ตั๊กจ๋า
วันนี้มี Finish Finale แล้วก็ฟินบายดาวค่ะ
โอ้
อ่า
อย่างตัว Finish สีฟ้าเนี่ยต้องการวันไหนที่รู้สึกว่าอยากอยากแบบสบายๆ everyday look นะคะ แต่งตัวแบบไหนก็ได้ทำกิจกรรมหรืออะไรเงี้ย
นี่ นี่
อือหือ
ก็ สีฟ้าได้เลย แต่ว่าสีส้ม Finale ตรงกลางเนี่ยค่ะสำหรับลูกค้าคนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่มีเหงื่อเยอะกลิ่น
อือหือ
อืม
ตัวออกง่าย แล้วก็ทำงานกลางแจ้งตลอดยิ่ง
อืม
อืม
ตัวเนี้ยคือของเขาเลย
เหมาะกับเราเลยตะ
ใช่ตัวเนี้ยคือของเขาเลยคือยิ่งโดนเหงื่อยิ่งหอมค่ะ
อืม เน
อ่าฮะ
ตัวตัวฟิน Finale นะคะ
าะนี่ จัดไปเลยคุณผู้ชมเนี่ยสามขวดแล้ว
ค่ะ
เออ
ลิปสติกเนี่ยนะแหม
แต่ลิปสติกอันเนี้ยคือตอนที่จะมาออกที่นี่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเลยคือคุยกับทางแลบทางโรงงานจนเขาบอกว่าคุณทรายขอโทษนะคะ
อืม
อันนี้คุณทรายจะเอาไปขายหรือว่าจะเอาไปแจกคือเรา
อืม
อ่า
เราแบบพิถีพิถันละเอียดมาก ในการเลือกลายเลือกสี
อืม
แล้วก็ที่ยากที่สุดก็คือบล็อกข้างๆที่เป็น
อืมที่เป็น
ลวดลายมังกร
ในตัวแท่งลิปสติกอะ
รูป
ใช่
เนาะ
อ๋อ
คือค่าของแถมเนี่ยทรายก็จริงจังกับกับมันนะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อือหือ อืม
ล่าสุดเห็นบอกว่าไปรับรางวัลอะไรมาคะ
ใช่ค่ะอาในงาน L Beauty Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้คือได้สอง
อืม
ปีซ้อนแล้วค่ะในในหมวดของเครื่องหอมค่ะพี่หนูแมม
โอ้โห ภูมิใจไหม
อืม
ภูมิใจค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพิธีกรพิธีกรในในการประกวด
ใช่ค่ะ Miss Universe ค่ะ คุณโอลิเวียค่ะ
เขาฉีดน้ำหอมมาดามฟินก่อนขึ้น
ใช่ก่อนก่อนที่
ดังมากนะโอลิเวีย
เวที
ก่อนที่จะขึ้นเวทีค่ะไปค่ะ
แล้วเขาได้มาจากไหนเขาก็สั่งซื้อของเขา
เขาเขารู้จักจากน้องอแมนด้าค่ะ คือทรายเป็นสปอนเซอร์ให้น้องอแมนด้าอยู่แล้ว น้องอแมนด้าไปประกวดที่เมืองนอกค่ะ เขาก็จะเป็นนอกจากแบบ
อ่า
Miss Universe แล้วเนี่ย เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ เขาก็ยังต้องเอาแบรนด์ไทยเนี่ยไปแบบ
อ่า
ไปที่นู่นเพื่อให้สู่สายตาชาวโลกด้วย แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเป็นปีแรกที่น้องเอาน้ำหอมไทยไป
แล้วคุณ
พอน้องไปเจอคนนี้หลังเวที คนนี้ก็ฉีดดมเสร็จปุ๊บอแมนด้าเนี่ยก็เลยทักมาหาทรายค่ะ ว่าเอ้ยพี่ทรายโอลิเวียเขาแบบ happy กับน้ำหอมเรานะ ก็เลยได้มีการคุยกันต่อค่ะ
อืม โอ้ยชื่นใจแทนเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> คือแค่เขาแค่เขาจับก็ดีใจแล้วค่ะพี่หนูแหม่ม
เลิศอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขอโปรอีกหนึ่งครั้งเลยค่ะทราย
วันนี้วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ด้วยนาทีทองเลยนะคะ วันนี้นะคะ ปกติน้ำหอมมาดามฟิน หนึ่ง ขวดเนี่ยราคาเกือบ สองพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้าได้ไปทั้งหมด สาม กลิ่นตรงนี้เลยจ่ายเพียง
อือหือ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นจะมีของขวัญพิเศษมาให้ ห้าร้อย คนแรกเท่านั้นนะคะ จะได้ลิปสติกเซตนี้ไปนะคะ ทั้งหมด แปด แท่งนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดตรงนี้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โทรไปที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ หรือ add ไลน์ที่ แอดฟิน หนึ่งหก ค่ะ
วันนี้ขอบคุณ Madame fin แล้วก็ขอบคุณน้องทรายค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้อง
ะ
ด้วยค่ะ
สายแล้วก็มาดามฟินด้วยฮะอ่ะคำคมแล้วก็เรื่องความหอมสักนิดนึงไฮ
ค่ะ
เรื่องความหอมนะคะ ต้องยกให้ Madame fin
จ้ะ
แต่เรื่องขยันทำมาหากิน ต้องยกนิ้วให้ผู้หญิงแกร่งทุกคนเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะ พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงตรง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ